จังหวัดกระบี่นะคะจัดการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อขึ้นบัญชีสำรองของจังหวัดกระบี่จำนวนหนึ่งร้อยรายโดยวิธีจับสลากค่ะ นายนิรันดร์ปราบอักษรปลัดจังหวัดกระบี่เป็นประธานในการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อขึ้นบัญชีสำรองของจังหวัดกระบี่จำนวนหนึ่งร้อยรายโดยวิธีจับสลากพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะและประชาชนมาร่วมสังเกตการณ์ณห้องประชุมพนมเบญจาชั้นห้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ เก้าทับสิบ โดยจังหวัดกระบี่ค่ะได้ทำการเปิดรับลงทะเบียนผู้ประสงค์ที่จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อขึ้นบัญชีสำรองจำนวนหนึ่งร้อยรายปรากฏว่ามีผู้สมัครจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดซึ่งจังหวัดกระบี่ค่ะดำเนินการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยวิธีจับฉลากหนึ่งร้อยรายชื่อนะคะซึ่งรายชื่อที่จับสลากได้จะปิดประกาศให้ทราบโดยทั่วกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลากลางจังหวัดกระบี่ที่ทำการปกครองจังหวัดและเผยแพร่ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ซึ่งรายชื่อบัญชีสำรองหนึ่งร้อยรายชื่อนี้ก็จะมีกำหนดระยะเวลา สอง ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับการตอบรับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้นไป